สวัสดีครับ มาดโม อิเล็กทรอนิกส์ชาแนล วันนี้มานำเสนอ ประสบการณ์การซ่อมบอร์ดอินเวอร์เตอร์ ของจีนครับ บอร์ดแดง นี้ เป็นแบบมีหน้าจอนะครับ ตัวนี้ผมหาอาการอยู่ประมาณ 3 วัน หาไม่เจอ เพิ่งมาเจอครับ เดี๋ยว อาการคือ เดี๋ยวนะครับ มันช็อต ปล่อยไฟเข้าไปช็อตเปี้ยช็อตเปี้ย จอดับจอดับอาการเป็นไง เดี๋ยวผมมา test ให้ดูครับ ครับ ผมก็ เกือบหลงทางเหมือนกัน แล้วก็บอร์ดไดเสียด้วยครับ ช็อต IGBT ช็อตที่ผมถอดไปนี่คือช็อต นี่ก็ช็อตช็อตแต่ที่อยู่นี่คือไม่ช็อตครับ นี่ผมตั้งไปที่ 24 โวลต์ ให้ดูหน้าจอนะครับ ปล่อยไฟเข้าไป 24 โวลต์ 1 แอมป์ ปล่อยไฟเข้าไป ครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวเปิดนะครับ ดูนะครับ ปั๊บ ปั๊บช็อตเลยครับ ดับ ปั๊บ อาการนี้ ผมหาอยู่ 3 วันครับ กว่าจะเจอ ใช้ Component Test แล้ว มันมี character ไม่เหมือนเขา ผมก็สงสัย ผมก็เลย ใช้ Component Test นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ จับ 1 กับ 3 ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ อยู่ไกลเห็นไหมเอ่ย ดูนะครับ ลักษณะนี้คือ ปกตินะครับ เกจได ฝั่งนี้ ชึบ จะมีค่า C หน่อย ฝั่งนี้ ชึบ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันมีค่า C อยู่ เมื่อกี้ปล่อยไฟเข้าไปครับมันเลย เอาใหม่ครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ มา ฝั่งที่สงสัยครับ มาดูนี่ครับ ขยับกล้องนะครับ ฝั่งที่สงสัย ปึ๊บ เนี่ยครับมันไม่เหมือนชาวบ้านเขา นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไอ้ตัวเนี้ยผมหามาอยู่3 วัน เพิ่งเจอวันนี้นะครับ และ ประสบการณ์ก็เพิ่งเคยเจอ โอ้โหงงตาแตกเหมือนกัน เช็ค ชุดไดชุด ทรานซิสเตอร์ไดก็ไม่เสียนะครับ ทรานซิสเตอร์ได ไม่เสียนะครับ แต่ว่า เช็คไปเช็คมาพลิกไปพลิกมา เจอนี่ครับ ลายปริ้นขาดตรงด้าน ขา emitter ของทรานซิสเตอร์ได ของ TIP นะครับคู่ไดนะครับ ผมก็วัดแล้วมันไม่ ช็อตไม่อะไรแต่ว่า character มันไม่เหมือนเขา ก็มาเจอ นี่ครับ ใช้มิเตอร์ครับ ใช้มิเตอร์ใช้แบบโอห์มปี๊บนะครับ นี่ครับ มันขาด ตรงตาไก่นะครับ ผมบัดกรีแล้วมันก็ โอ้หาอยู่ตั้งหลายวันครับนี่ครับ ผมก็สงสัยตรงที่ไดนี่แหละ แต่วัดแล้วก็ไม่เสีย นี่ครับปกติ ขา emitter สองขานี้ ขา emitter ไม่ใช่ขา emitter ดิ ขา B ครับ ขา B สองขาเนี้ยต้องถึงกันนะครับ เดี๋ยวผมต่อเข้าไปเนี่ยผมได้ต่อลายไว้ ไม่รู้ไปช็อตขาดได้ยังไง3 วันไม่น่าเชื่อ จากที่เคยซ่อมมา หลายๆบอร์ด เพิ่งเคยเจอบอร์ดนี้ครับ เรามาดู character กัน อยู่ไหนเอ่ย โอ้ยมันทับกันไปหมดแล้ว ช่างบ้านนอกก็ประมาณนี้แหละครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาออกไปก่อน เอาออกไปครับ ดู character ตัวที่ผมต่อขานะครับ ปึ๊บ กลับมาแล้วครับ ข้างนี้ปึ๊บ มันจะต้องเหมือนกันครับ ผมสงสัยอยู่ว่ามันทำไมไม่เหมือนกันสักที ทั้งที่ไม่มีอะไรเสีย ผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่าต้องมี นี่ครับ นี่ ต้องอย่างนี้ครับ ต่อไปเรามา test ไฟและ test สัญญาณไปด้วยเลยครับ เทคนิคนี้ ก็แล้วแต่เทคนิคบางท่านครับ ซ่อมไม่เหมือนกัน เทคนิคของผมก็ มีหลายวิธีครับที่จะ test สัญญาณ test ไฟ ผมเอาบวกขีดนี่เลยครับ ปั๊บ ครับ เปิดเลยครับ ติดแล้วครับ แค่นี้นะครับ ที่เจ้าปัญหา หาอยู่3 วันหาไม่เจอครับ หาไม่เจอสักที ดูสัญญาณครับ โอ้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะ 50 เฮิรตซ์ ฝั่งนี้ อ๋อบังครับ ฝั่งนี้ ขออภัยครับดับไปแล้ว ฝั่งนี้50 เฮิรตซ์ ฝั่งนี้ ความถี่สูงครับ นะครับ โอเคมาทุกช่องแล้วครับ เกือบหลงทาง ไปตั้ง3 วัน ทีนี้ก็เตรียม ใส่มอสเฟตครับใส่เข้าไปแล้วก็ เทสสัญญาณ เอาพุต เดี๋ยวติดตามคลิป2ครับ ผมจะมาเทส ตอนใส่หม้อแปลงให้ดูครับ ขอบคุณที่ติดตามมาดโมอิเล็กทรอนิกส์ชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับ